ทุกคนตอนนี้พามารีวิวอยู่ที่เชียงรายที่นิดโฮมสเตย์วิวโคตรสวยเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่บรรยากาศเป็นไงบ้างนะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของโฮมสเตย์ค่ะดูค่ะว่าเธอทำอะไรอยู่นะคะสวัสดีค่ะคุณนิดค่ะ คุณนายอรวรรณนะคะเธอกำลังรดน้ำต้นไม้พาไปชมบรรยากาศหน่อยได้ไหมคะว่าที่นี่เป็นไงบ้างไปกันเลย อุณหภูมิที่นี่ตอนกลางคืนนะคะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาและแถมมีสระว่ายน้ำอีกด้วยเนี่ยใครมีลูกเหล็กเด็กแดงเนี่ยมาเลยเด้อบรรยากาศฉ่ำว้าวสวยงามมากแม่อยากให้ทุกคนได้มานะเดี๋ยวไปดูที่พักกันและนี่คือทางเดินไปที่พักห้องแรกกันจ้า นี่ดีงามมากเวอร์ และนี่คือที่พักค่ะโอ้ฟินเวอร์ว้าว และนี่คือโซนด้านหน้าโฮมสเตย์ไปจนถึงสวนดอกไม้นะคะงามจริงๆจุดถ่ายรูปเช็คอินเยอะมากแม่อยากให้ทุกคนได้มากันนะคะสวยจริงอะไรจริง นี่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนี่บรรยากาศสวยงามฟินเฟอร์เวอร์วังมากห้องน้ำก็ดี ตกแต่งสวยมากแม่ ดูข้างในกัน สวยจัง ห้องเมื่อกี้ก็คือมีแขกพักอยู่นะคะทุกคนก็เลยอาจจะมีของกันบ้างนี่ให้ดูบรรยากาศวิวสวยๆนะคะ นิดโฮมสเตย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีน้องวัวด้วยอ่ะตรงนั้นน่ะ ดีงามวิวสวยจริงอะไรจริงนะคะทุกคนถ้าเกิดสนใจมาพักก็ทักไปเลยที่แฟนเพจ Facebook นิดโฮมสเตย์ค่ะ สวยมาก